สวัสดีค่ะพบอีกครั้งกับดิฉันหมีแพนด้าน้อย ช่องข่าวภาคใต้ มาอ่านข่าวในวันนี้ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2565 เจ้าหน้าที่ความมั่นคง อำเภอ เบตง จังหวัดยะลา คุมเข้มเส้นทางเข้าออกเมืองเบตง ร้านสะดวกหลังพบระเบิดในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น สาขายี่งอ จังหวัดนราธิวาส ใส่กระเป๋าวางปะปนกับสินค้าบนชั้นวาง โชคดีคนร้ายลืมเปิดสวิตช์ระเบิดไม่ทำงาน เจ้าหน้าที่คาดเป็นระเบิดชุดเดียวกันกับเหตุระเบิด เผาร้านสะดวกซื้อหลายแห่งใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ผ่านมา เพื่อความไม่ประมาท เจ้าหน้าที่ย้ำพนักงานในร้านตรวจสอบสิ่งผิดปกติหากพบเร่งแจ้ง เพื่อเข้าตรวจสอบหวั่นเกิดความเสียหายชีวิตและทรัพย์สิน เศรษฐกิจภาพรวมในห่วงก่อนถึงวันชาติของประเทศมาเลเซีย 31 สิงหาคมนี้ นายเอกยังอภัย ณ สงขลา ในอำเภอเบตง ได้กำชับแผนรักษาความปลอดภัยในพื้นที่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ให้มีความพร้อมในการป้องกันการก่อเหตุในพื้นที่ ภายหลังพบแผนคนร้ายมีเป้าหมายที่จะลอบวางระเบิดร้านสะดวกซื้อ และเผาเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ นอกจากนี้ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่า ในห้วงก่อนวันชาติมาเลเซีย 31 สิงหาคมนี้ กลุ่มผู้ก่อเหตุร้าย มีความพยายามจะก่อเหตุเจ้าหน้าที่รัฐ โดยมุ่งเน้นกำลังพลหรือชุดปฏิบัติการที่ขาดการระวังป้องกัน หรือกำลังพลที่เดินทางโดยลำพัง จึงขอเน้นย้ำให้หน่วยกำลังในพื้นที่เพิ่มมาตรการในการระวังป้องกันฐานปฏิบัติการ จุดตรวจ ด่านตรวจ โดยให้มีที่กำบังสำหรับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตรวจพื้นที่โดยรอบก่อนตั้งจุดตรวจทุกครั้ง เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวนรอบที่ตั้งและพื้นที่ปฏิบัติการ รวมทั้งติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวกลุ่มผู้ก่อเหตุร้ายและเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจ ตั้งจุดตรวจ จุดสกัดเส้นทางเข้า ออกสังเกตบุคคลแปลกหน้า หรือรถต้องสงสัย ตรวจตราสิ่งผิดปกติตามร้านค้า ร้านสะดวกซื้อตู้ ATM เสาไฟฟ้า ทลสถานที่ราชการ และสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ส่วนการสร้างสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในห้วงเวลานี้ เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงเชื่อว่าเป็นฝีมือการกระทำของสมาชิก กลุ่มผู้ก่อเหตุความรุนแรงรุ่นใหม่หรือกลุ่มเปอร์มูดอที่พยายามสร้างสถานการณ์ เพื่อแสดงผลงานให้แกนนำขบวนการ BRN ได้เห็นเพื่อที่จะได้รับคัดเลือกเข้ามาฝึกตามขั้นตอน และขึ้นเป็นแกนนำในแต่ละพื้นที่จัดตั้ง สำหรับวันนี้แพนด้าขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องด้วยนะคะ